คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่กำลังตั้งครรภ์หรืออยู่ในภาวะหลังคลอด ที่อาจเจอกับปัญหาความเครียด และความวิตกกังวลใจต่างๆมากมาย อาจจะมีความกังวลในเรื่องการดูแลตนเองหลังคลอด ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้หุ่นพังเนี่ยกลับมาฟิตแข็งแรง มีสุขภาพดีนะคะ และมดลูกเนี่ยเข้าอู่วัย มีหุ่นที่สวยใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะคะ และรวดเร็วมากที่สุดหลังคลอดค่ะ บางคนนะคะ อาจจะแอบกังวลว่าสามีจะรักเราเหมือนเดิมไหมนะคะ กลัวสามีนอกใจในช่วงที่เราต้องยุ่งกับการดูแลลูกน้อย นอกจากนั้นนะคะ คุณแม่มือใหม่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีความเครียดและความวิตกกังวลว่าจะดูแลลูกน้อยอย่างไรนะคะ อาการแบบนี้เนี่ยต้องรีบพาลูกไปพบแพทย์หรือไม่นะคะ และพัฒนาการของลูกเป็นไปตามวัยไหมนะคะ สารพัดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแม่หลังคลอดค่ะ ในคุณแม่หลายท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องการจัดการอารมณ์ ความเครียด ความกลัว ความวิตกกังวล และอาจมีภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้นได้หลังคลอด หรือที่เรียกว่า Baby Blue นั่นเองค่ะ แล้วถ้าหากคุณแม่ไม่อยากเจอภาวะนี้จะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ นอกจากนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าการมีเพศสัมพันธ์หลังคลอดล่ะ จะมีได้เมื่อไหร่ ควรคุมกำเนิดอย่างไรนะคะ จะมีลูกคนต่อไปเมื่อไหร่ดีนะคะ เพื่อไม่ให้มีลูกเนี่ยติดกันจนเกินไป จนมีปัญหาในการดูแลลูกน้อยค่ะ แล้วการวางแผนคุมกำเนิดแบบไหนนะคะ ถึงจะดีที่สุดสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ คุณแม่หลายๆท่านอาจจะเจออยู่นะคะ หรืออาจจะวิตกกังวลอยู่ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าปัญหาทั้งหมดนี้ คุณแม่ทุกท่านสามารถที่จะมีแนวทางในการแก้ไขได้ แบบมีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำถึงบ้านนะคะ มาให้ความรู้สร้างความมั่นใจ และทำให้คุณแม่ทุกท่านเนี่ยสามารถดูแลตนเองหลังคลอด ให้มีสุขภาพดี มดลูกเข้าอู่ไว มีหุ่นสวย และหุ่นฟิตกระชับเหมือนเดิม ใกล้เคียงก่อนตั้งครรภ์นะคะ สามีเนี่ยก็ยังรักเราเหมือนเดิม และมาช่วยดูแลลูกให้เราด้วยนะคะ สำหรับการเลี้ยงลูกน้อยนั้นนะคะ คุณแม่ก็ทำได้ดีมากขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆของลูกเบื้องต้นได้นะคะ เหมือนมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เสียเวลาเดินทางไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะในบางครั้งนะคะ การไปโรงพยาบาลก็เสี่ยงกลัวติดเชื้อจากคนไข้ที่มารอตรวจนะคะ และในโรงพยาบาลนั้น คนไข้อาจจะเยอะ และหมอนะคะ อาจจะไม่มีเวลามาตอบคำถามทั้งหมดที่เรามีปัญหาก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ การที่เรามีความรู้ มีความเข้าใจในการดูแลตนเองและก็ลูกน้อยหลังคลอดนะคะ จึงมีความสำคัญนะคะเป็นอย่างมากค่ะ คุณแม่ทุกท่านนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลหรือกลัวอีกต่อไปนะคะ เพราะหมอได้สรุปแนวทางการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในคอร์สนี้ค่ะ คอร์สสอนเคล็ดลับการดูแลตนเองของคุณแม่หลังคลอด พร้อมคืนสุขและหุ่นสวยได้เก่งแบบผู้เชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งจะสอนความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพทั้งทางด้านร่างกาย และด้านจิตใจของคุณแม่หลังคลอดทุกท่านค่ะ สำหรับผลลัพธ์นะคะที่จะได้รับจากการเรียนคอร์สนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ จะทำให้คุณแม่หลังคลอดเนี่ยสามารถดูแลตนเอง และแก้ไขปัญหาหลังคลอด ได้เก่งแบบผู้เชี่ยวชาญค่ะ หรือแบบมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้คำแนะนำปรึกษาถึงบ้านนะคะ เช่นการเตรียมเต้านมในการให้นมแม่นะคะ การดูแลมดลูกจะทำให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่ไวได้อย่างไร และมีความรู้ว่าน้ำคาวปลาเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่นะคะ แผลฝีเย็บเนี่ยจะหายเมื่อไหร่ค่ะ ประโยชน์ข้อที่สองนะคะ จะได้เรียนรู้ถึงเคล็ดลับนะคะ ในการฟื้นฟูร่างกาย ดูแลหุ่นและก็รูปร่างให้คืนตัว ฟิต แข็งแรง มีหุ่นสวย ใกล้เคียงก่อนตั้งครรภ์มากที่สุดค่ะ ประโยชน์ข้อที่สามนะคะ จะได้เรียนรู้วิธีการออกกำลังกายหลังคลอด ด้วยวิธีการที่เหมาะสม และด้วยท่าออกกำลังกายที่ถูกต้อง จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องการบาดเจ็บ เกิดแผลแยกนะคะ หรือเกิดอันตรายหลังคลอดค่ะ ประโยชน์ข้อที่สี่นะคะ จะได้เรียนรู้ถึงภาวะแทรกซ้อนหลังคลอดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และจะต้องทำยังไงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนดังกล่าวนี้ค่ะ ประโยชน์ข้อที่ห้านะคะ จะได้เรียนรู้วิธีการในการลดความเครียด ความกลัว ความวิตกกังวล ลดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ด้วยกระบวนการศาสตร์ที่เรียกว่า เอ็น แอล พี ค่ะ เป็นการโปรแกรมจิตนะคะ การปรับ mindset และรู้จักวิธีการในการจัดการอารมณ์ คืนสุขให้ตนเอง ลูกน้อย และครอบครัวค่ะ และรวมถึงเคล็ดลับในการเขียนสคริปต์นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคระดับโลกนะคะ เพื่อการมีชีวิตหลังคลอดที่มีความสุขภายในครอบครัวค่ะ ประโยชน์ข้อที่หกนะคะ ทุกท่านจะได้เรียนรู้วิธีการคุมกำเนิดที่ถูกต้องหลังคลอด ว่าต้องเริ่มคุมเมื่อไหร่นะคะ สามารถเลือกใช้วิธีไหนเนี่ยถึงจะเหมาะสมที่สุดในช่วงให้นมลูกนะคะ และเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้เมื่อไหร่ค่ะ ประโยชน์ข้อที่เจ็ดนะคะ จะเพิ่มความมั่นใจในการดูแลตนเองและลูกน้อยได้เก่งแบบผู้เชี่ยวชาญค่ะ ประโยชน์ข้อที่แปดนะคะ ไม่ต้องเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายมากมาย เพื่อลองผิดลองถูกในการดูแลตนเองและลูกน้อยนะคะ ในกรณีเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ค่ะ ประโยชน์ที่คุณแม่นะคะ ทุกท่านจะได้รับจากการเรียนคอร์สนี้นะคะ มีมากมายทีเดียวค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หากคุณแม่มือใหม่ท่านใดสนใจนะคะสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกที่ลงทะเบียนเรียนในวันนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ จะได้รับราคาพิเศษค่ะ จากราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคาคอร์สคุ้มค่าเกินราคาแบบนี้นะคะ รีบจัดกันเลยค่ะ ซึ่งหมอตั้งใจทำคอร์สนี้นะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกท่านนะคะ เพราะจากประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมานะคะ หมอได้เจอคุณแม่หลังคลอดเนี่ยที่มีปัญหาในการดูแลตนเองและลูกน้อยนะคะ เข้ามาปรึกษาหมอมากมายค่ะ และหมอนะคะก็ได้ให้คำปรึกษาไปนะคะ และเขานะคะก็ได้นำความรู้ที่หมอแนะนำเนี่ยกลับไปดูแลตนเองและก็ลูกน้อยเนี่ยทำให้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นค่ะ จึงทำให้หมอเกิดความตั้งใจนะคะ ที่จะช่วยคุณแม่มือใหม่ทุกๆท่านนะคะ และสำหรับคุณแม่ที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ หมอมีของขวัญสุดพิเศษให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่สมัครคอร์สนี้นะคะจำนวนจำกัดเพียง ห้าสิบ ท่านแรกที่ลงทะเบียนเรียนเข้ามาในวันนี้เท่านั้นนะคะ จะได้รับของขวัญสุดพิเศษที่หมอจะมอบให้ดังต่อไปนี้ค่ะ ของขวัญชิ้นแรกนะคะ จะเป็นคอร์สสอนเคล็ดลับการดูแลลูกน้อยหลังคลอด ได้เก่งแบบผู้เชี่ยวชาญค่ะ มูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งในคอร์สนี้นะคะ คุณแม่จะได้ทราบวิธีการในการดูแลลูก ทั้งทางด้านร่างกายและด้านจิตใจค่ะ และได้ทราบถึงวิธีการอาบน้ำลูก การดูแลสุขภาพช่องปากของลูก การอุ้มและการปลอบลูกค่ะ นอกจากนั้นนะคะ จะได้เรียนรู้ถึงการติดตามพัฒนาการของลูก การให้นมนะคะ การให้อาหารเสริม ควรให้อย่างไร เริ่มเมื่อไหร่ และให้อะไรได้บ้างค่ะ และในเรื่องการรับวัคซีนของลูกนะคะ จะทราบว่าลูกควรได้รับวัคซีนอะไรบ้าง และฉีดเมื่อไหร่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ จะได้เรียนรู้ถึงการสังเกตอาการผิดปกติของลูกนะคะ เมื่อไหร่ต้องพาลูกไปพบแพทย์ เพราะถ้าทิ้งเอาไว้เนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับลูกได้ค่ะ เช่นภาวะไข้นะคะ ภาวะตัวเหลืองนะคะ หรือภาวะหายใจเร็วเป็นต้นค่ะ และในคอร์สนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ จะได้ทราบถึงภาวะที่ปกติที่สามารถพบได้ในวัยทารกแรกเกิดนะคะ หรือลักษณะทั่วไปในทารกแรกเกิด ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษาแต่อย่างใดเลยนะคะ แต่มีคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลายท่านเนี่ยอาจจะวิตกกังวลจนต้องเสียค่าใช้จ่าย เสียเวลาพาลูกไปพบแพทย์ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ จะหายได้เองเมื่อทารกโตขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือของขวัญชิ้นแรกที่คุณแม่จะได้รับค่ะ สำหรับของขวัญชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นสมุนไพรในการดูแลสุขภาพของคุณแม่หลังคลอดค่ะ มีทั้งหมดสามกล่องนะคะ มูลค่านะคะ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ซึ่งสมุนไพรเซตนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องการปรับสมดุลร่างกายนะคะ คืนภาวะสมดุลภายใน ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ให้ดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอกค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณแม่หลังคลอด ให้มีสุขภาพดีขึ้น มีหุ่นฟิตนะคะ ขับไขมัน ขับของเสียส่วนเกินออกจากร่างกายได้ด้วยค่ะ และยังขับน้ำคาวปลานะคะ ขับเลือดเสียนะคะ ลดอาการอักเสบของมดลูก ฟอกเลือดนะคะ และช่วยดีท็อกของเสียออกจากร่างกายค่ะ และยังช่วยบำรุงร่างกายนะคะ บำรุงผิวพรรณของคุณแม่หลังคลอดเนี่ย ให้มีผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนะคะ บำรุงเลือดได้ด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงน้ำนม บำรุงมดลูกนะคะ ให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่ได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ และของขวัญชิ้นที่สามนะคะ ก็คือโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะคะ เพื่อคืนความสุขนะคะ ลดภาวะความเครียด ความวิตกกังวล ลดความกลัวหลังคลอดนะคะ ลดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้ค่ะ มูลค่าถึง สามพัน บาทค่ะ ของขวัญชิ้นที่สี่นะคะ จะเป็นการเขียนสคริปต์นะคะ ชีวิตของคุณแม่หลังคลอดนะคะ แล้วก็ของลูกน้อย แล้วก็ครอบครัวค่ะ ให้มีความสุขนะคะ แบบที่คุณแม่ต้องการค่ะ ซึ่งหมอจะแนะนำวิธีการเขียนสคริปต์นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคระดับโลกนะคะ ให้คุณแม่ทุกท่านค่ะ มูลค่า สามพัน บาทค่ะ รวมมูลค่าคอร์สนะคะ แล้วก็ของขวัญทั้งหมดนี้นะคะ มีมูลค่ารวมถึง สามหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่พิเศษนะคะ สำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกที่ลงทะเบียนเรียนวันนี้นะคะ จ่ายเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านก็จะรับทั้งหมดนี้ไปเลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ หากคุณแม่ท่านใดนะคะ ต้องการลงทะเบียนเรียนในคอร์สนี้นะคะ พิมพ์สนใจนะคะ ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วทางทีมงานนะคะ จะติดต่อท่านกลับไปค่ะ หรือสามารถทักไลน์มาที่ แอท ดรเรนนี่วันสตรี นะคะ หรือส่งข้อความมาที่เพจ ดรเรนนี่วันสตรี ได้เลยค่ะ อย่าพลาดโอกาสดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ ได้กลับมามีความสุข มีความสบายใจในการดูแลตนเอง และก็ลูกน้อยหลังคลอดนะคะ ได้เก่งแบบผู้เชี่ยวชาญค่ะ และมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สมบูรณ์แบบดังที่คุณแม่ทุกท่านวาดฝันเอาไว้ค่ะ